สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเพื่อนๆ ชาวเลี้ยวเฟซบุ๊กเคเตอร์ทุกคน พบกันเช่นเคยกับบ่าวทองครับ เมื่อวานนี้บ่ได้ไปออกกำลังกายครับพี่น้อง ตอน 5 โมงครึ่งครับ กำลังสิเลิกงาน ฝนตกหนักครับพี่น้อง มาตามนัดคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันพุธครับพี่น้อง วันที่ 16 วันที่พี่น้องหลายๆ คนรอคอยครับ เงินเทวดาออก เงินเทวดาออก โอ้โห ว่าเมื่อคืนนี้เพื่อนๆ ทุกคนฝันดีกันบ่ครับ ฝันดีก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาพูดคุยเพื่อเป็นแนวทางก็ได้เด้อครับพี่น้อง บ่าวทองก็มักอยู่คือกันครับ หากเอาพอเป็นกระแสครับพี่น้อง บ่ได้เอาหลายดอกครับ วีคหนึ่งก็บ่เกิน 200-300 ครับพี่น้อง อย่างหลายก็ 500 ครับพี่น้อง บ่าวทองก็มาทักทายพี่น้องทุกเช้าครับ ก่อนสิเข้าทำงานทำการครับ ตอนนี้ก็มาอยู่เกาะกลางถนนคือเก่า ถนนเทียนทะเล เขตบางขุนเทียน กทม. คือเก่าครับพี่น้อง สำหรับสภาพอากาศมื้อนี้ก็ครึ้มๆ ครับพี่น้อง มีเมฆปกคลุมไปทั่ว กทม. ครับพี่น้อง สายๆ มาก็สิตกคือเก่านะครับพี่น้อง ต่างจังหวัดเนาะครับพี่น้อง บางภาคก็แห้งแล้ง ก็บ่ไปตกจักเทื่อครับพี่น้อง บอกแล้วบอกอีก เทวดาพญาแถนครับ เพิ่นก็บ่ฟัง บ่าวทองก็จนปัญญาคือกัน อ่ะ มาทักทายพี่น้อง คลิปนี้กับเช้าวันพุธครับ อ่ะ พี่น้องมาถึงท้ายคลิป บ่าวทองก็ขออำนวยอวยชัยให้พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆ ชาวคลิปเลี้ยวของเฮา จงโชคดีกับหวยรัฐบาลไทย สิ่งสำคัญคืออย่าเจ็บและอย่าจน สวัสดีครับ